เนี่ยจริงๆแล้วเขาปล่อยกันหลักหมื่นหลักแสนก็มีอะไรเงี้ย ก็เป็นที่มาของเซียนพระรู้กันทั่วไป เอาข้าวสารมากบให้ข้าวสารมันดูดความชื้นออกอะไรเงี้ย ก็ทำตามคนเขามาบอกอะไรเงี้ย ก็มีเซียนพระมาดู เซียนพระมาดูก็ หลวงพ่อปล่อยราคาเท่านี้เมื่อไหร่หลวงพ่อจะมีเงินสร้างวัดเสร็จสักที
แล้วก็สมเด็จพระบรมราชินี รัชกาลที่1นะครับที่บนกุฎีทอง ได้รับความอุปถัมภ์จากท่านนายแพทย์ประสิทธิ์ ทอง สดายุ โรงพยาบาลระยองนะฮะจังหวัดระยองนะครับ พร้อมด้วยคณะของท่านอาจารย์นายแพทย์ ประสิทธิ์นะครับที่ได้ น้อมนำ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระราชินีนะฮะ ได้นำมาถวายที่วัดภูมิรินทร์กุฎีทองในวันนี้ การได้ นำรูป พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า และก็ พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระอมรินทร์พระบรมราชินีรัชกาลที่1
ระหว่างดำเนินการซ่อมไปเนี่ย ช่างได้เกิดไปเห็นวัตถุมงคลอยู่ใต้องค์พระ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพระอะไรบ้าง เห็นแต่บาทซ้อนกันอยู่ 8-9 ลูก บาทพระบิณฑบาต ซ้อนกันอยู่ใต้องค์พระ อดีตหลวงพ่อเก่าๆบรรจุไว้หรือใครบรรจุไว้อะไรเงี้ย ผมไม่กล้าหยิบออกมาเดี๋ยวก็จะเข้าใจว่า หยิบฉวยเอาของวัดไปอะไรประมาณนี้ เราก็ลงไปดู ว่า บอกคุณลุง ช่าง สมว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งไปแตะต้อง เดี๋ยวให้มันมืดๆค่ำๆแล้วค่อยย้ายออกเดี๋ยวคนจะฮือฮา ก็งั้น ทีนี้ก็พอมืดๆก็ค่ำประมาณสัก 2-3 ทุ่มก็ไปเอาออก ก็ยกบาตรออกมาก็มาเห็นหลวงปู่ทวด ที่อยู่ในบาตร มีพระยอดธงบ้างมีหลวงปู่ทวดบ้าง มีพระท่ากระดานบ้าง มีมเหสพระมเหสวนบ้างอะไรสลับกันอยู่ ก็เอาขึ้นมาไว้ปกติก็ไม่ได้บอกใคร หรอกเพราะว่า พระในส่วนมากมันเปียกน้ำอ่ะ มันชื้นไอ้น้ำมันก็ไม่ได้งามสวยอะไรตอนนั้น ก็ขึ้นมามีคนแนะนำว่าเอา พรมมาปูหลวงพ่อแล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ปู แล้วก็เอาผึ่งแดดผึ่งลมไว้ เดี๋ยว ก็จะ แข็งก็แห้งเหมือนกัน แล้วก็ทำตามเขาบางคนก็แนะนำให้เอาหมกข้าวสาร เอาข้าวสารมากบให้ข้าวสารมันดูดความชื้นออกอะไรเงี้ย ก็ทำตามคนเขามาบอกอะไรเงี้ย ก็มีเซียนพระมาดู เซียนพระมาดูก็ หลวงพ่อปล่อยราคาเท่านี้เมื่อไหร่หลวงพ่อจะมีเงินสร้างวัดเสร็จสักที ขึ้นไปเลยองค์ละ 2,000 ลง 1,500เนี่ยจริงๆแล้วเขาปล่อยกันหลักหมื่นหลักแสนก็มีอะไรเงี้ย ก็เป็นที่มาของเซียนพระรู้กันทั่วไป บางทีเซียนพระดังๆเลย ก็เคยแอบมาดูแล้วก็ พอแอบมาดูเสร็จแล้วกลับไปก็ส่งคน มาขอเปลี่ยนขอเช่าจากเราไป อาตมาภาพก็ เอาลงไปโบสถ์เนี่ยคัดเอาองค์สวยๆลงไปนะพระชำรุดพระหน้าตาไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาลงไป